And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now. Nothing's stopping.
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายไพรัตน์ ตีรัตน์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านประชาสามัคคี วันนี้ผมจะมานำเสนอกาพย์ยานี 11 ที่ผมแต่งเอง ชื่อเรื่อง เล่นบอลให้กำลัง เชิญรับชมกันได้ครับ ลูกบอลสีขาวดำฝึกฝนทำกันบ่อยๆ ทุกเย็นตั้งตาคอยกับเพื่อนน้อยมาเล่นกัน ฝึกกันอย่างสนุก ผลัดกันบุกร่วมแข่งขัน ฝีมือสูสีกันแต่ผมนั้นฝีมือดี ถ้าท่านชอบคลิปผมกรุณากด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ